แคมเปญพิเศษนะครับที่บูธธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับในงาน Money Expo Chiangmai 2022 วันที่ 11 ถึง 13 พฤศจิกายน 2565 ณ เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ แคมเปญพิเศษนะครับ Extra Bonus 56 ผลตอบแทนสูงสุดถึง 10.56% นะครับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร ATM เดบิตธกส.รับผลตอบแทนแบบขั้นบันไดสูงสุดถึง 10.56% นะครับลองไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า พร้อมทั้งรับสิทธิ์ว้าวนะครับอีก 3 ว้าวด้วยกัน 1. รับ 1 สิทธิ์สำหรับการฝากเงินบัญชี 2,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ Mobile Banking นะครับหรือประกันชีวิตหรือประกันภัยประกันวินาศภัย SMS Alert หรือบริการยืนยันตัวตน eKYC นะครับรับ 2 สิทธิ์สำหรับฝากเงินบัญชีนะครับในบัญชี 101,000 บาทถึง 999,999 บาทนะครับรับ 3 สิทธิ์สำหรับฝากเงินในบัญชี 1 ล้านบาทขึ้นไปรับของรางวัลในการเล่นเกมนะครับได้เลยของรางวัลที่อยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า สิทธิพิเศษสำหรับเงินฝากในโครงการ Extra Bonus 56 รับผลตอบแทนสูงสุดถึง 10.56% รับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะฝากเงินขั้นต่ำ 50,000 บาทสูงสุด 1 ล้านบาทนะครับต่อรายนะคงยอดเงินฝาก 156 วันนะครับรับผลตอบแทนสูงสุดถึง 10.56% นะครับโดยผลตอบแทนเป็นแบบขั้นบันไดวันที่ 1 ถึงวันที่ 75 นะครับรับผลตอบแทน 0.56% 75 วันนั่นเองวันที่ 76 ถึง 140 นะครับ 65 วัน 1.56% วันที่ 141 ถึง 156 นะครับ 16 วันรับผลตอบแทนสูงสุด 10.56% รับผลตอบแทนแบบขั้นบันไดเฉลี่ยนะครับ 2% ต่อปีไม่เสียภาษีนะครับจำกัดเพียงวันละ 30 รายเท่านั้นโปรดศึกษารายละเอียดและจาก QR Code ก่อนการตัดสินใจสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับกันว่าคุณสนใจโปรโมชั่นนี้หรือไม่นะครับ และ พิเศษสุดนะครับ ภายในงานนะครับที่บูธธกส.สามารถที่จะปรึกษานะครับด้านเงินฝาก นะครับด้านสงเคราะห์เงินฝาก เงินฝากสงเคราะห์ชีวิตนะครับด้าน ประกันภัย นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับดูผ่าน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้สแกน QR Code เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับหรือไปปรึกษาสินเชื่อต่างๆนะครับที่บูธก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสินเชื่ออื่นๆนะครับ หรือบริการอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง งานจัดที่ เชียงใหม่นะครับ Money Expo Chiangmai 2022 วันที่ 11 ถึง 13 พฤศจิกายน 2565 ณ เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ สามารถไปร่วมงานกันได้เลยนะครับ